สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีภาพ น้องลิซ่าให้ชมกันต่อนะคะ ระบายสีน้ำกันนะคะ ครูปูก็จะมาใส่แสงเงานะคะ แสงเงา ลง เราจะลงแสงเงากันนะคะ เดี๋ยวเราจะลงสี เนื้อ กับสีเหลืองผสมกันก่อนนะคะ ครูก็จะลงให้ชมกันต่อเลยนะคะ เป็น ช่วง ผิวนะคะ ผิวนะคะ ลาก ช่วงผิวนะคะ ที่ช่วงตัวนะคะ ช่วงผิวนะคะ ก็จะลงผสมสีเนื้อกับสีเหลืองนะคะ ลงไปนะคะ สีเนื้อกับสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี้นะคะ หมายถึงสีเหลืองนี้นะคะ เดี๋ยวก็ระบายเฉดให้ชมกันก่อนนะคะ สีเหลือง สีเหลืองนี้นะคะ สีเหลืองนี้นะคะ กับ สีเนื้อนะคะ สีเนื้อ แล้วก็ระบายสีเนื้อนะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ ผสมกันนะคะ ก็จะออกเป็นสีเนื้อเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เรามา ระบายสีกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะครูก็จะลง ช่วง ไหล่นะคะ ช่วงไหล่ที่โผล่มานะคะ แล้วก็ลงทับ ช่วงนิ้วนะคะ ลงแสงเงา เดี๋ยวเรามาลงผมกันก่อนดีกว่านะคะ เราจะมา ระบายผมกันนะคะ เรามาระบายผมกันก่อนนะคะ เพิ่ม แสงเงานะคะ แสงเงาช่วงผมนะคะ ครูจะลงสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลผสมดำลงไปนิดนึงนะคะ เฉดสีน้ำตาล เราจะมาลงแสงเงา ผมกันนะคะ นะคะ มองเห็นไหมคะ นี่นะคะเราก็ลง ช่วง ผมนะคะ เพิ่มแสงเงาช่วงผม ระบายนะคะ ช่วงที่เป็นน้ำหนักเข้มนะคะ ก็คือช่วงผมนะคะ เงาผมนะคะ จะลากมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้นะคะ สีเข้มนะคะ ลงเป็นเส้นนะคะ แสงเงานะคะ ช่วงผมนี่นะคะ ครูก็จะระบายแสงเงานะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมาเลยนะคะ ผสมสีดำลงไปในสีน้ำตาลเข้มนะคะ เฉดสีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะคะ ผสมกันนะคะ ตรงนี้เราก็ลากแสงเงานะคะ ให้เข้มขึ้นเลยระบายสีดำเข้มนะคะ ผสมสีน้ำตาลนะคะ เน้นช่วงผมขึ้นมานะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะใส่แสงเงานะคะ แสงเงา ลงแสงเงานะคะ ช่วงที่ผมมัดนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ลงแสงเงา ตรงนี้นะคะ เราก็ลากทิศทางผมขึ้นไปแบบผมมารวบกันนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ทิศทางของผมนะคะ ครูปูลงแสงเงาไปบ้างแล้วนะคะ ด้วยสีเทา สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตรงนี้เราก็ลงแสงเงานะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนช่วงผมม้านะคะ เราก็ลงทับคิ้วไปเลยนะคะ ระบาย ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ ลากเส้นผมนะคะ ตวัดลงมานะคะ ตวัดขึ้นไป ตวัดลงมาสลับกันได้นะคะ จะได้สนุกสนานนะคะ <laughs> กลายเป็นว่าสนุกสนานนะคะ ในการ ลากเส้นตวัดไปมานะคะ ด้วยพู่กันนะคะ นี่นะคะ เราก็มาเพิ่มเติมนะคะ ช่วงผมกันนะคะ ตรงนี้ก็ ลงแสงเงานะคะ ผสมสีน้ำตาลเข้มนะคะ กับสีดำนะคะ ลง ช่วงใต้ นิ้วนะคะ นิ้วก้อยนะคะ ใต้นิ้วก้อยเราก็ลงผมมานะคะ ตอนนี้เรามาเก็บรายละเอียดนะคะ ผมกันนะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ ตวัด เส้น ลากเส้นนะคะ นะคะ ลากเส้น เน้นแสงเงานะคะ ลากเส้นเน้นแสงเงาของผมขึ้นมานะคะ เน้นแสงเงาของผมขึ้นมานะคะ ช่วงนี้นะคะก็เน้นให้เข้มเลยนะคะ นี่ก็เน้นขึ้นมานะคะ ให้เข้มนะคะ ช่วงผมม้านะคะ ตรงนี้ก็จะ เอ่อ เป็นแสงเงาเข้มขึ้นมานะคะ เราก็ค่อย เอ่อ ลงเฉดสีน้ำตาลนะคะ ลงมานะคะ ผมนะคะ ลากเส้น ตามทิศทางของผมนะคะ ครูบู ระบายเลอะเข้ามานะคะ ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ลงปาดช่วงนี้ออกหน่อยนะคะ สีที่ เกินเข้ามาช่วงติ่งหูนะคะ เราก็ใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ จุ่มน้ำนะคะ หมาดๆ เราสามารถซับออกได้นะคะ หรือว่าจะใช้ทิชชู่ก็ได้นะคะ ทิชชู่ จุ่มน้ำหมาดๆนะคะ เราก็จะได้ เอ่อ เป็นยางลบนะคะ สำหรับสีน้ำไปเลยนะคะ <laughs> นะคะ ก็ครูปูก็ระบายผมกันก่อนนะคะ ช่วงนี้เก็บรายละเอียดผมกันก่อนนะคะ ต่อไปแล้วก็เน้นช่วงช่องว่างระหว่างนิ้วนะคะ ที่ผมนะคะ อันนี้นะคะ สังเกตรายละเอียดตลอดเลยนะคะ ตลอดเวลานะคะในการวาดนะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บรายละเอียดได้ใกล้เคียงที่สุดได้ออกมาเหมือนที่สุดนะคะ ครูจะเน้นช่วง เอ่อ นี้อีกหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเข้มนะคะ ช่วงหางตา นี้นะคะ ต่อไปเราก็เน้นตวัดเส้นลงมานะคะ ช่วง ช่วงนี้จะเป็นสีพื้น เราก็ลงพู่กัน นี่นะคะ เราก็เน้นช่วงคิ้วขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงาของลายผมนะคะ ลง สังเกตนะคะ การที่เราจะวาดรูปได้เหมือน เราก็ต้องมีการสังเกตรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ เราก็จะได้วาดออกมาได้ใกล้เคียงได้เหมือนที่สุดเลยนะคะ เราต้องเอ่อฝึกบ่อยๆนะคะในการกะระยะ เพราะว่าครูปูสอนแบบไม่ตีสเกลนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องฝึกการกะระยะห่างนะคะ ด้วยสายตาอันแม่นยำของเรานะคะ ต้องบอกว่าด้วยสายตาอันแม่นยำของเรานะคะ ระบายสีพื้นนะคะ ให้แล้วก็ลงช่วงผมม้านะคะ ลงช่วงผมม้า ตรงนี้คิ้วนะคะ เราก็เพิ่มช่วงคิ้วหน่อยนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ช่วงนี้ จากนั้นเราก็ค่อยลงพื้นขึ้นไปนะคะ นี่นะคะเราก็ลงเส้น ผมม้านะคะผมม้า ครูปูจะเน้นช่วง ติ่งหูนะคะขึ้นมานะคะ ด้วยสีเนื้อนะคะ เน้นช่วงติ่งหูขึ้นมาด้วยสีเนื้อ ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ระบาย สีเนื้อนะคะ เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ส่วนข้างใต้เราก็ลงแสงเงานะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลอ่อนนะคะน้ำตาลอ่อนขออภัยค่ะ ค่อยๆไล่แสงเงานะคะ เฉดสี น้ำตาล เบาๆนะคะ ตรงนี้ก็ลงแสงเงา ช่วงใต้จมูกนะคะ ตรงนี้เราก็ลง ระบาย ไม่ต้องเน้นเส้นมากนะคะจะดูแบบ เอ่อลึกเกินไปนะคะเราต้องการแบบ แสงเงาเบาๆนะคะตรงนี้ เราก็จะเน้น นี่นะคะครูก็จะลงแสงเงานะคะ แล้วก็ ระบาย ช่วงแก้มนะคะด้วยสี แดงนะคะ เน้น สี แดงอมส้มลงมานะคะ ระบายเกลี่ยให้เรียบเนียนนะคะ ระบายให้เรียบเนียน เน้นสีแดงนะคะ ออกสีส้มหน่อยนะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้ริมฝีปากนะคะ เน้นขึ้นมา อีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้มีแบบมิติขึ้นมานะคะ ตรงนี้ เราก็จะมาเน้นนะคะ โฟกัส แคป capture นะคะ ให้ใบหน้าดูอมยิ้มนะคะ ตรงนี้เข้มไปนะคะ เราปาดออกได้นะคะ ด้วย cotton bud นะคะ ใช้ cotton bud นะคะ จุ่มสีออกได้นะคะ ช่วงไหนเข้มเราก็ลงเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเน้นช่วงปากขึ้นมานะคะ ต่อไปครูปูมาใส่แสงเงา ช่วงข้างใต้คางกันนะคะ รอบคอนะคะ ใช้สีน้ำตาลจางหน่อยนะคะ ลง ส่วนคางนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงไหนที่เป็นแสงเงานะคะ เราก็เน้นขึ้นมา อย่าให้เข้มมากนะคะ ก็ถ้าเข้มเราก็ซับออกด้วย cotton bud นะคะ ใช้ cotton bud ซับออกนิดนึง ครูจะลงสีเพิ่มเติมอีกนะคะ สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดงเหลือบๆนะคะ จะมีเหลือบน้ำตาลแดงด้วยนะคะ เราก็จะลงสีเพิ่มเติมนะคะ ช่วงแสงเงาผมนะคะ เราใช้เน้นผมม้านะคะ ผมม้า เรามาเน้นช่วงผมม้ากันนะคะ สีจะเข้มไปนะคะ เรา เอ่อ ผสมน้ำให้เจือจางหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะแข็งเกินไปนะคะ จะดูแข็งเกินไป ลงสีจางๆนะคะ ถ้าเข้มไปก็ซับออกนะคะ เรามาเก็บรายละเอียดนะคะ ทีละเส้นกันนะคะ ช่วงผมมานะคะ ให้ใกล้เคียงกับแบบที่สุดนะคะ เราก็ต้อง เอ่อ เบาๆมือนะคะ เบาๆมือ ใช้วิชามือเบา ใช้วิชามือเบากันนะคะ ครูก็จะลงช่วงที่ อ่า เป็นผมม้านะคะ เราจะเน้นขึ้นมานะคะ จะได้ยินเสียง เอ่อ พู่กันนะคะ กระทบกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พู่กันวางบนโต๊ะแล้วก็ จะกระทบกัน นี่นะคะ ครูก็จะเน้นทีละเส้นนะคะ ทีละส่วนเลยนะคะ เรามาเน้นช่วงผมกันนะคะ เน้นช่วงผมให้ เอ่อ ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทิศทางผม อ่า ออกมาแบบนี้นะคะ ลักษณะผมส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ลงเว้นไว้นะคะ ลงแสงเงา เพิ่มขึ้นนะคะ ครูใช้สมาธิในการระบายสีจนบางครั้งลืมพูดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดไปวาดไปนะคะ ต้องใช้สมาธินะคะนี่นะคะ เราก็ลง เส้นผมกันนะคะ คลิปนี้ครูปูเน้นเส้นผมกันนะคะ ลงผมให้ชัดเจนนะคะ แสงเงา แสงเงาของผม เน้นนะคะช่วง ช่วงคอนะคะ ช่วงดวงตานะคะ เน้นขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ให้ ให้เข้มเลยนะคะ ขอบตานะคะ ขอบตา เน้นขอบตา อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ขนตานะคะ ขนตา เน้นขนตาขึ้นมา ดูรายละเอียดขนตานะคะ ว่า เอ่อ อยู่ยังไงบ้างนะคะ เส้น ห่างกันประมาณไหนนะคะ ครูก็ไกด์ไลน์ให้นะคะ วิธีการวาดนะคะ เราจะได้สังเกตรายละเอียดได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็เน้น ทับคิ้วไปเลยนะคะ เน้นเป็นเส้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นเส้น เข้มขึ้นมานะคะ ถ้าเข้มมากไปก็ซับออกได้นะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดของผมม้านะคะ แต่ละเส้นนะคะ ไม่ ไม่ถึงกับต้องแต่ละเส้น <laughs> ครูก็พูดเกินไปนะคะ ก็คือว่าถ้าเราอยากให้เหมือนมากๆ เราก็ต้องเก็บรายละเอียดนะคะ แต่ละเส้น ให้ ชัดเจนขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ ลงนะคะ ปลายเข้มนะคะ ทับกับ คิ้วไปเลย ตรงนี้ครูตัดเส้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆ ตัดเส้นเน้นนะคะ ขอบตาขึ้นมานะคะ เราก็จะ ได้ ดวงตาที่คมชัดนะคะ ต่อไปเรามาใส่ รายละเอียดตรง แสงเงานะคะ แสงเงา ช่วงนี้นะคะ เราก็ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ ลง เบาๆ ถ้าเข้มไปจะดูแบบ เราก็ปาดออกได้นะคะ ด้วย คัตเติ้ลบัดจุ่มน้ำนะคะ ครูก็จะลงเส้นผมนะคะ ขึ้นไปนะคะ ลากเส้น ด้วยพู่กันนะคะ ใครเพิ่งเริ่ม ฝึกระบายสีน้ำนะคะ ตอนแรกก็อาจจะไม่กล้าลงสีนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาผลงานที่ วาด ฝึกวาดสีน้ำตอนแรกมาให้ชม ในชุมชนนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เราจะได้มีกำลังใจนะคะว่า ครูปูเริ่มวาดตอนแรกเราก็ไม่กล้าลงสี การไม่กล้าลงสี ภาพจะออกมาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามา พิจารณา ดูกันนะคะ ผลงานนะคะ ที่ครูปูเริ่มฝึกวาดสีน้ำนะคะ ภาพ ภาพคนนะคะ ตอนที่เรายังไม่กล้าลงแสงเงาอะไรแบบนี้นะคะ ภาพจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามา รับชมกันใน ชุมชนนะคะ ครูปูจะลงไว้ในชุมชนนะคะ นี้เราก็มา เก็บรายละเอียดของผมนะคะ เราก็ลง ช่วง ช่วงนี้จะเป็นออกสีแดงนะคะ สีแดง ส้มนะคะ เป็นนิ้วนะคะ เหมือนกับ มีตรงนี้จะออกเป็นสีแดงนะคะ ครูก็จะลง แสงเงานะคะ ส่วน ช่วงนี้ก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ สีเนื้อก็คือนิ้ว นิ้วหัวแม่มือนะคะ ลงปากให้เข้มนะคะ จะได้เน้น ชัดขึ้นมาเลยนะคะ ตรง นี้นะคะ สี ส้มอมแดงนะคะ สีส้มอมแดงนะคะ ลงปากเน้นขึ้นมานะคะ วันนี้เราวาดกัน ช่วงผมกันนะคะ เดี๋ยวครูจะลงสีเหลืองนะคะ เราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันในคลิปถัดไปนะคะ ครูจะลงช่วงสร้อยนะคะ ระบายสร้อยไปก่อนนะคะ ระบายสร้อยนะคะ ลงเป็นพื้นไปก่อนนะคะ ช่วงสร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้เราวาดผมกันนะคะ เน้นผมนะคะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ